ครูทำอะไรของครู
โอเค นะครับอ้าวเด็กๆครับสวัสดีครับสวัสดีเด็กๆป
หนูรู้สึกว่า หนูเห็นเงาสะท้อนหนู
.3 เด็กๆป .3 สวัสดีนะครับอ้าวเด็กๆครับวันนี้ก็พบกันอีกหนึ่งครั้งนะครับกับนี่วิชานี้เลยนะครับ
หลายคนเลย ค่ะ
Ezy Science นะครับวิทยาศาสตร์ป .3 นะครับ
Easy Science อะไร
อ้าว
Ezy Science คืออะไรคะ คุณครูคะ
Ezy Science เป็นช่อง YouTube ของครูเองซึ่งหนูสามารถย้อนกลับไปเรียนรู้ได้นะครับ
เรียนแปลว่าวิทยาศาสตร์
อ้าวเด็กๆครับปิดไมค์ปิดไมค์อ้าวช่วงนี้เด็กๆปิดไมค์เด็กๆปิดไมค์นะครับเรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเอาละเด็กๆครับเดี๋ยวพอมีคำถามหนูสามารถเปิดไมค์ได้เลยแต่ตอนนี้หนูปิดไมค์ก่อนนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิทยาศาสตร์ป
ว้าว
.3 Ezy Science Ezy Science คือช่อง
เสียดายครูไม่มีปุ่มยกมือ
YouTube ของครูเองซึ่งหนูสามารถเข้าไปเรียนย้อนหลังได้ในช่องนี้นะครับเด็กๆครับไปต่อนะครับ
หนูจะไปกดไลค์ให้ทุกช่องเลย
โหได้เลยโอ้น่ารักมากนะครับครูก็เพิ่งฝึกทำครูทำไม่เป็นเหมือนกัน
ได้ไหมคะ
เด็กๆครับมาดูแบบฝึกหัดกันดีกว่าแบบฝึกหัดหน้า 73 นะครับเดี๋ยววันนี้ครูจะเฉลยเลยนะครับที่ครูให้ทำไปตอนต้นชั่วโมงหลายคนทำได้หลายคนทำไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสอ้าวมาดูกันโจทย์ถามอะไร3ข้อ3จากรูปอากาศเคลื่อนที่อย่างไรเด็กๆครับเขามีเวลาให้ ตอนภาพแรกเป็นเวลากลางอะไรลูก
กลางคืน
กลางคืนภาพที่2เป็นเวลากลางวันใช่ไหมครับแต่ไอตรงเวลาเนี่ยยังไม่ต้องซีเรียสให้หนูมาดูข้อมูลข้างๆก่อนลูกให้หนูมาดูข้อมูลข้างๆครับว่าเอ้ยข้อมูลข้างๆเนี่ยมันบอกอะไรเรานะครับเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเคค่ะ
ครูขอของก่อนนี่ไฮไลท์อยู่นี่ไง เดี๋ยวไปเปลี่ยนสีก่อนดีกว่า ink color สีแดงไปเลย เด็กๆครับมาดูข้อมูลกันนะครับ ในรูปเนี่ยเขาเขียนว่าอากาศบริเวณในน้ำเนี่ยครับอุณหภูมิสูงกว่าอากาศบริเวณพื้นดินอุณหภูมิต่ำกว่าหนูจำได้ไหมลูกว่าหลักการของเรื่องของการเคลื่อนที่ของอากาศคืออะไรอากาศร้อนอากาศร้อนบริเวณไหนอากาศร้อนบริเวณนี้ใช่ไหมลอยขึ้นนี่อากาศร้อนลอยขึ้นส่วนบริเวณนี้คืออากาศเย็นลูกจะลอยเข้าไปแทนที่แบบนี้เห็นไหมครับนี่คือหลักการการเคลื่อนที่ของอากาศข้อแรกอ้าวข้อที่2ข้อที่2อากาศบนพื้นดินอุณหภูมิสูงกว่าอากาศในน้ำอุณหภูมิต่ำกว่าเด็กๆครับ อากาศตรงไหนลอยขึ้น ในน้ำหรือพื้นดิน ในน้ำหรือพื้นดิน
น้ำ
รูปนี้นะรูปนี้นะรูปที่2นะ
น้ำค่ะ
รูปที่2นะ บนดินสิครับ อากาศบนดินร้อนกว่า อุณหภูมิสูงกว่าจะลอยขึ้น ส่วนอากาศในน้ำเนี่ยจะลอยเข้าไปแทนที่อากาศที่หายไปจากบนทรายเนี่ยบนดินนะครับ เนี่ยแหละครับคือหลักการการเกิดลมลูก ลมจะเคลื่อนที่จากบริเวณที่อากาศเย็นไปสู่ที่ที่มีบริเวณอากาศร้อนนะครับอ่ะคราวนี้มาดูกัน ข้อ 4 เขาถามว่าอะไร ข้อใดกล่าวถึงการเกิดลมได้ถูกต้อง 4.1 ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ ไหนใครว่าถูก ยกมือ ไหนใครว่าผิด อ้าวเฉลย ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ โอเคนะครับ ข้อนี้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับอ้าวมาดู 4.2 ครับ ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ในแนวราบเท่านั้น
เปิดมาอยู่
ไหนใครว่าถูก ไหนใครว่าผิด เฉลย ข้อที่ถูกต้องคือผิดครับ จากรูปด้านบนเลยลูก อากาศร้อนสามารถลอยแนวตั้งได้นะ เห็นป่ะ อากาศร้อนลอยขึ้นไง ลอยแนวตั้งได้ ส่วนอากาศที่ลอยในแนวราบเนี่ยคืออากาศเย็นนะครับ โอเคนะ อ้าว ข้อ 2 ผิด ข้อ 4.3 ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่จากบริเวณอุณหภูมิต่ำไปอุณหภูมิสูง ใช่หรือไม่
ใช่เพราะว่าใช่
คำตอบคือถูกต้องใช่ครับ
ไม่ใช่ค่ะ
บริเวณอุณหภูมิต่ำคือบริเวณอากาศเย็น เคลื่อนที่จากบริเวณอากาศเย็นไปอากาศร้อนไง ก็คือรูปนี้ไงลูก อากาศเย็นกว่าไปอากาศร้อนกว่าไงลูก ดังนั้นข้อ 3 ถูกต้อง ข้อ 4 ก็เลยผิดไปโดยปริยายนะครับนะ
จะเปลี่ยน
มาดูตรงนี้ มาดูตรงนี้ 5 ถ้าในบริเวณที่มีลมพัดอยู่เนี่ยปกติลมพัดเนี่ยปกติลมมันพัดแบบนี้ลูก ลมมันพัดฟูฟูฟูอยู่ ลมมันพัดอยู่อย่างนี้ ปกติบริเวณเนี้ยลมพัดอยู่ ปรากฏว่า ถูกปิดกั้นด้วยสิ่งก่อสร้างสมมุติสร้างตึกกั้นสมมุติสร้างตึกใหญ่กั้นนี่ สร้างตึกกั้นแบบนี้นะครับ จนทำให้ลมไม่สามารถพัดผ่านบริเวณนี้ได้จะเกิดอย่างไร
ครูขานั่นคือตึกของครูเหรอคะ
ฮัลโหลครับ
อากาศร้อน
อ้าว
ร้อนค่ะ
มั นจะเกิดลมได้เนี่ยลูก แปลว่ามันจะมีบริเวณสองฝั่ง
ไม่ได้ไม่ได้ ค่ะ
คือฝั่งนี้กับฝั่งนี้
ได้เขาก็พูดได้
บริเวณฝั่งหนึ่งอากาศร้อนหรือเย็นลูก
เย็นเย็น
อากาศ เย็น บริเวณฝั่งที่หนึ่งคืออากาศเย็นนะครับ อากาศเย็น บริเวณฝั่งสองเนี่ยคืออากาศร้อนนะครับ เมื่ออากาศร้อนเนี่ยครับ มันก็จะลอยขึ้นไง อากาศเย็นก็จะลอยเข้ามาแทนที่แต่ตอนนี้โดนปิดโดนตึกกั้นพอโดนตึกกั้นแล้วจะเกิดอะไรขึ้นลูก จะเกิดลมพัดไหม
ร้อนค่ะเท้าเราก็จะไหม้ค่ะครู
จะเกิดลมพัดไหมลูกถ้าโดนตึกกั้น
ไม่มีไม่ค่ะ
จะไม่มีลมพัดลูกถูกต้องแค่นั้นเองถูกต้องแล้ว correct ลูกโอเค
แต่ถ้าเราไปเหยียบมันมันก็จะทำให้เรา เท้าไหม้ค่ะ
โอเคทุกคนปิดไมค์ได้นะลูกอ้าวเด็กๆครับมาสำรวจตัวเองกันเด็กๆครับมาสำรวจตัวเองกันตอนเนี้ยในระดับป.3 เนี่ยจะมีงานเก่าที่ทำในสมุดอยู่ด้วยกัน3งานนะลูกคืองานแรกคือเรื่องของอากาศที่เป็นงานอากาศใบกิจกรรมที่6ครูได้ให้ไว้ในอัลบั้มไลน์แล้ว 2 ให้เขียนเพลงลมเพลลมพัด ซึ่งก็อยู่ในอัลบั้มไลน์เช่นเดียวกัน 3 ให้เขียนมลพิษทางอากาศซึ่งก็อยู่ในอัลบั้มไลน์เช่นเดียวกันและ 4 แบบฝึกหัดหน้า 72 73 ซึ่งทำไปเมื่อสัปดาห์นู้นกับสัปดาห์นี้นะลูก แล้วเด็กๆครับจะขอสอบถามหน่อยไหนใครได้ดูช่อง YouTube ของโรงเรียนของครูแล้วก็ของครูแจ็คบ้างครับ
ผมได้ดู
ได้ดูแล้วนะครับไหนได้ดูวันวิทยาศาสตร์ไหม
หนู ไม่ได้ดู
ช่วยเข้าไปดูช่อง YouTube วันวิทยาศาสตร์โรงเรียนด้วยนะลูกหนูจะได้ความรู้นะครับเพราะเดี๋ยวจะมีงานให้เดี๋ยวครูจะมีงานให้หนูทำวันนี้แหละเกี่ยวกับเรื่องวันวิทยาศาสตร์นะลูกเดี๋ยวหนูต้องเข้าไปดูก่อนนะครับอ้าวคราวนี้ครับก็ฝากติดตาม YouTube ในช่องของ Ezy Science แล้วก็ Ramen Media C นะครับเพื่อที่ว่าหนูจะได้ติดตามความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์แล้วก็วิทยาการคำนวณนะครับอันนี้ครูบอกก่อนเลยอันดับแรกนะครับหนูจะหาความรู้จากตรงนี้ได้เพราะเดี๋ยวคลิปตรงเนี้ยมันจะลงในเว็บหน้าเว็บทั้งหมดนะครับหน้า YouTube ทั้งหมดนะครับ เด็กๆครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนู่นเมื่อสัปดาห์ที่ก่อนหน้านั้นเราได้เรียนเรื่องของการเจริญเติบโตของสิ่งมีชีวิตและก็สัตว์และก็มนุษย์นะครับการดูแลตัวเองของสัตว์ได้รับอาหารอย่างเหมาะสมใช่ไหมครับเด็กๆครับวันนี้ครับครูก็มีกรณีศึกษากรณีหนึ่งครับ มาพูดคุยหรือมาเรียนรู้กับพวกเรานะครับกรณีศึกษาเนี่ยเป็นกรณีที่เกิดขึ้นจริงในประเทศไทยนะครับและที่สำคัญคือเกิดที่ประเทศไทยแต่ดังไปทั่วโลกมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับนี่คือกรณีศึกษาการรอดชีวิตของทีมหมูป่า นะครับอ้าวและทีมหมูป่าเนี่ย มันเกี่ยวอะไรกับเรา มาดูกันดีกว่าทีมหมูป่าเกี่ยวอะไรกับเรานะครับนี่
ครูขาอะไรคือทีมหมูป่าคะ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังลูกนี่คืออย่างนี้ครับ
ผมเคยดูครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังลูกคืออย่างนี้ครับตอนประมาณเดือนกรกฎาคมปี 2561นี่ ตอนเดือนกรกฎาคมปี 2561 นะลูกมันเกิดเหตุการณ์อย่างหนึ่งขึ้นคือ มี มีเยาวชนนักกีฬาฟุตบอลนะครับทีมหมูป่าเนี่ยครับเป็นทีมที่อยู่จังหวัดทางภาคเหนือนะลูกก็ได้เข้าไปท่องเที่ยวที่ถ้ำหลวงนะครับพอเข้าไปท่องเที่ยวปุ๊บปรากฏว่าพอเข้าไปอยู่บริเวณกลางถ้ำเนี่ยเกิดฝนตกหนักแล้วน้ำก็ท่วมทางเข้าถ้ำใช่ครับทำให้
ที่มือฝ่ายแล้ว อ๋อ ในข่าวใช่ไหมคะครู ผมเคยดู
เด็กๆเนี่ย ออกมาไม่ได้ ดังนั้นสิ่งที่เกิด
หนูรู้ละ จำได้อยู่เคยดูซี
จำได้ก็ปิดเสียงด้วยนะลูกคราวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็เลยเอานักประดาน้ำจากทั่วทุกมุมโลกเลยมาช่วยชีวิตเด็กกลุ่มทีมหมูป่าเนี่ยทำให้เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นไหมลูกในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยมันมีการแข่งขันฟุตบอลโลก
จากช่อง 6
เด็กๆดูดิ ข่าวฟุตบอลโลกเนี่ยเหลืออยู่แค่เนี้ย 11% แต่ข่าวของทีมหมูป่าเนี่ยลูก 63% สุดยอดเห็นไหมครับ นี่คือ ความช่วยเหลือจากทุกประเทศอีลอน มัสก์หรืออะไรก็ตามมาช่วยกันหมดมาออกแบบการช่วยเหลือทีมหมูป่าเนี่ย ทั้งหมดเลยนะครับเอาละไปต่อนะครับคำถามคือเดี๋ยวเรามาดูกันว่า ช่วยยังไงนะครับมาดูตามคำถามทีละคำถามนี่เลย มีคนก็หลังจากที่ช่วยเสร็จนะลูกก็มีการเสียสละชีวิตของจ่าแซมใช่ไหมจ่าแซมก็เสียชีวิตจากการที่ไปช่วยทีมหมูป่าเนี่ยแหละเพราะมันต้องดำน้ำเข้าไปไงเพื่อช่วยชีวิตเด็กนะครับคราวนี้ครับเด็กๆครับ มาดูคำถามที่เขาถามกันเราจะได้เข้าใจอย่างรวดเร็วเกี่ยวกับเรื่องทีมหมูป่าลูกนี่ เขาบอกอย่างนี้ เข้าไปในถ้ำทำไมนะครับ เด็กๆก็ตอบว่า หลังซ้อมฟุตบอลเสร็จเข้าไปเที่ยวในถ้ำเพราะเด็กๆอยากรู้ว่า ข้างในถ้ำเนี่ยมีอะไร กำหนด1ชั่วโมงต้องออกมาก่อน5 โมงเย็นไม่ได้เข้าไปเลี้ยงวันเกิดใครในถ้ำ รู้ตัวว่าติดถ้ำตอนขากลับเพราะตรงทางสามแยกมีน้ำท่วมขังไม่สามารถออกไปได้คือน้ำมันท่วมมิดหัวเลยลูกไม่สามารถที่จะดำออกไปได้แน่นอนนะครับ ต่อครับ เมื่อรู้ว่าติดถ้ำเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เพราะไม่มีอากาศหายใจตาย
โค้ชเอกก็คือโค้ชฟุตบอลเนี่ย พยายามมุดน้ำเพื่อหาทางออกปรากฏว่าออกไม่ได้แล้วจึงหาทางใหม่เด็กๆก็เริ่มกลัวที่จะกลับบ้านไม่ได้แต่ทุกคนก็ตั้งสติเพื่อจะหาทางออกไปให้ได้พร้อมให้กำลังใจว่าสู้ต่อไปอย่าท้อนี่นะครับ ต่อ ใช้ชีวิตอย่างไรในถ้ำเด็กๆครับเขาติดถ้ำ10 วันนะ เขาติดถ้ำไม่ใช่แค่วันเดียวนะลูกเขาติดถ้ำอยู่10 วัน
กินหิน
นะครับเขาบอกว่าใช้ชีวิตยังไงดื่มน้ำจากหินย้อยในถ้ำเพื่อเอาตัวรอดเพราะไม่มีอาหารติดตัวไปเลยโค้ชเอกบอกให้ทุกคนอยู่นิ่งๆเพื่อให้ใช้แรงน้อยที่สุด
กินหินด้วยเปล่า
โค้ชให้ใช้ไฟฉายทีละกระบอกเพื่อประหยัดไฟ เมื่อหิวไม่ได้นึกถึงกับข้าวแต่นึกถึงข้าวผัดน้ำพริกอ่องก็คือเป็นอาหารที่ประจำถิ่นเขาอะนะครับต่อ หาทางรอดออกจากถ้ำ
นึกถึงว่าได้กินใช่ไหมครู
ผ่านไป 4-5 วันทุกคนเริ่มหมดแรงเด็กๆครับอดอาหาร 4-5 วันอ่ะกินแต่น้ำมาลูกทุกคนก็ต้องหมดแรงอยู่แล้ว ก็วางแผนหาทางเอาตัวรอดนะครับช่วยกันขุดผนังถ้ำด้วยหินหวังว่าจะเจอทางรอดแต่ก็ไม่ได้นะครับโค้ชเอกบอกเด็กทุกคนว่ายน้ำเป็นจะว่ายน้ำไปยังปลายถ้ำแต่น้ำท่วมสูงเลยไปไม่ได้คือจริงๆว่ายน้ำเป็นนะแต่น้ำมันท่วมมิดหัวเลยลูก ก็เลยไปไม่ได้
ก็ค่ะถ้าว่าก็ขาดอากาศหายใจค่ะ
หลักการคืออย่างนี้ลูกนี่เดี๋ยวครูจะวาดภาพแผนภาพให้ดูนะครับนี่คือบริเวณที่เด็กอยู่ครูจำลองเป็นหนึ่งคนนะลูกนี่เด็กอยู่อย่างนี้ แล้วเด็กอยู่บนพื้นนะลูก
ตามป่า
แล้วมันมีทางเป็นอย่างนี้และนี่คือถ้ำลูก อันนี้คือทางออกอีกฝั่งหนึ่ง น้ำมันท่วมแบบเนี้ย เนี่ยคือน้ำมันท่วมแบบนี้ลูก มันไม่สามารถที่จะลอยคอไปอยู่ตรงนี้ได้เพราะน้ำมันท่วมมิดถ้ำเลย นี่แหละลูกคือเหตุผลว่าเขาออกมาไม่ได้อย่างนี้นะครับน้ำมันท่วมมิดถ้ำไปเลยทางออกอ่ะคราวนี้ครับปาฏิหาริย์เกิดพบคนเข้ามาช่วยผ่านไป10วันครับ มีอาสาสมัครจากทั่วทุกมุมโลกครับมาช่วยจริงๆเราก็ทักเด็กเด็กก็ทักทายเป็นภาษาไทยแต่ว่าปรากฏว่าคนที่มาช่วยเป็นชาวต่างชาติก็คือพวกนาวีซิลเนี่ยมาช่วยนะครับ น้องอดุลก็ทำหน้าที่คุยกับเจ้าหน้าที่นะครับว่าจะออกไปได้ยังไงนะครับระหว่างรอออกจากถ้ำหน่วยซิลนาวีซิลของอเมริกาเนี่ยครับก็มาช่วยพาเด็กๆไปเล่นหมากฮอสผ่อนคลายบ้างหรือว่าแจกฟอยล์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับให้ความอบอุ่นเพราะในถ้ำมันมีแต่น้ำแล้วมันหนาวมากนะครับ ต่อครับลำดับคิวออกจากถ้ำนะครับโค้ชเอกให้น้องๆที่อยู่บ้านไกลออกไปก่อนจะได้กลับบ้านถึงบ้านเร็วก่อนนะครับใครออกไปให้บอกครอบครัวเลยนะครับเพราะว่าอดข้าวมา10วันลูกก็ต้องกินแล้วล่ะนะครับ คำถามคือคำถามสุดท้ายครับเขาถามว่าจะกลับเข้ามาอีกไหมนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเด็กๆก็ขยาดแล้วก็อาจจะแค่ เป็นไกด์อยู่แค่หน้าถ้ำไม่พาไม่เข้าถ้ำไปอีกแล้วนะครับเด็กๆครับนี่คือเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับกติกาการช่วยเหลือของ นาวีซิลหรือของคนต่างชาติที่จะมาช่วยกันที่จะมาช่วยเด็กทีมหมูป่าเนี่ย มันเขียนว่ายังไงบ้าง มาดูกัน เขาเขียนไว้ว่าอย่างนี้ลูกเขาเขียนว่าอย่างนี้ลูกข้อแรกสำคัญที่สุดลูกคือคำว่า respect respect คืออะไร respect คือเราต้องเคารพซึ่งกันและกันไม่ว่าจะมาชาติไม่ว่าจะมาจากชาติไหนเนี่ย สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องช่วยเหลือเด็กให้ได้ ดังนั้นจะต้องเคารพซึ่งกันและกันในความคิดเห็นของความแตกต่างนะครับนี่นะครับโอเคนะอันดับที่2ครับ Speak human language หมายความว่าไง หมายความว่าพูดภาษามนุษย์ ไม่ใช่พูดภาษาแบบเพ้อเจ้อเรื่อยไปเรื่อย ให้พูดภาษาคนช่วยเหลือให้กระชับชัดเจน ดังนั้นการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญลูก ให้สื่อสารให้เคลียร์ก็คือชัดเจน แล้วก็ให้ตรงกับเป้าหมายนะครับ direct to the point คือตรงกับเป้าหมายนะครับ นะครับ แล้วก็ respect diversity คือเคารพรูปแบบการช่วยเหลือที่จะเป็นไปได้นะครับ สุดท้ายลูกno discrimination ก็คือไม่ต่อว่ากันนะครับ และสุดท้ายก็คือ no idea is stupid idea หมายความว่าไง ทุกไอเดียมีคุณค่าไม่ใช่ไอเดียโง่ๆเท่านั้น สุดท้ายครับเขาบอกว่า we are only one team หมายความว่าจะมาจากชาติไหนก็ตามเนี่ย จุดเป้าหมายหลักๆ คือต้องช่วยทีมหมูป่าให้ได้ ดังนั้นก็คือเขาจะช่วยเหลือทีมนี้ให้ได้ ดังนั้นทุกคนเป็นทีมเดียวกันหมด เด็กๆครับ เด็กๆได้บทเรียนจากทีมหมูป่าว่ายังไงบ้างครับ เขาอดอาหาร10 วัน
เข้าไปในถ้ำค่ะ
ใช่ครับ เขาอดอาหาร10 วัน แต่เขายังอยู่รอดได้ เด็กๆครับ แปลว่าปัจจัยการดำรงชีวิตของคน ไม่ใช่มือถือแล้ว ปัจจัยการดำรงชีวิตของคนไม่ใช่เสื้อผ้าแล้ว แต่ปัจจัยการดำรงชีวิตของคนคืออากาศ ในถ้ำมีอากาศลูก น้ำในถ้ำมีน้ำลูก อาหารลูก แต่เด็กๆแต่ละคนนะลูกที่ออกมาเนี่ยคืออดอาหารมานานมาก อดอาหารเด็กๆครับ เราอดอาหารได้ 20 วันนะลูก ก่อนที่เราจะเสียชีวิต เราอดน้ำได้ 14 วันก่อนที่เราจะเสียชีวิต และเราขาดอากาศได้แค่ 5 นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะเสียชีวิต ดังนั้นน้ำอาหารอากาศจึงเป็นเรื่องสำคัญ
ถ้าไม่มีอากาศเราจะเสียชีวิต
ถูกต้องใช่แล้วครับอ่ะคราวนี้ลูก คราวนี้มาดูต่อ เรื่องต่อไปที่ครูจะสอนในวันนี้ก็คือวัฏจักรสัตว์
จะ
นะครับวัฏจักรสัตว์ วัฏจักรสัตว์คืออะไร วัฏจักรสัตว์คือ นี่ลูกปิดเสียงก่อนลูก วัฏจักรสัตว์คือช่วงระยะเวลาของเหตุการณ์หรือกิจกรรมชุดหนึ่ง ซึ่งเกิดขึ้นและดำเนินต่อไปอย่างเป็นระเบียบจนจบลงณจุดเริ่มต้นอีกครั้งหนึ่งนะครับพูดง่ายๆคือมันเป็นวงจรชีวิตนั่นเอง หมายความว่าตั้งแต่สัตว์หนึ่งตัวเกิดขึ้นจนถึงตายเนี่ยมันมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ ครูก็จะมาแนะนำวัฏจักรสัตว์ให้พวกเราได้รู้จักกัน โดยจะเริ่มจากสัตว์ก่อนนะไม่เอามนุษย์นะ วัฏจักรสัตว์นะลูกจะประกอบด้วย 2 อย่าง จะประกอบด้วย 3 แบบนะลูก วัฏจักรสัตว์จะมีอยู่ 3 แบบนะครับ มาดูกันเลยนะครับ นี่คือวัฏจักรสัตว์แบบแรกคือแบบ 3 ระยะนะครับ นี่แบบแรกครับ คือไข่ไก่
ครูขา
ออกมาเป็นตัวอ่อนไอตัวอ่อนเนี่ยเราก็เรียกว่าลูกเจี๊ยบนะครับแล้วก็เป็นไก่ตัวเต็มวัยเห็นไหม
น่ารัก
ผมกำลังจะเลี้ยงมันอยู่อุบลเลยอะครับ
ไข่ แล้วก็เป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็เป็นไก่พอไก่ก็ออกไข่มาเห็นไหมก็จะเป็นไข่รอบหนึ่ง
ครูคะหนูขอถามอะไรครูอย่างหนึ่งได้ไหมคะ
ได้เลยครับถามได้เลย
ถ้าครูเป็นนักวิทยาศาสตร์จริงครูต้องตอบวันนี้ให้ได้ค่ะ
ลองดูซิ
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันค่ะ
โอ้ยอันนี้ยากแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะเฉลยตอน ก่อนเลิกนะลูกหนูถามมาดีแล้วเดี๋ยวครูมีข้อเฉลยอยู่
โอเคค่ะ
อ่ะ
ไก่กับไก่ไข่กับไก่อะไรกับไก่
คราวนี้ ครูมีเฉลยแน่นอน มีทั้งแบบ มนุษย์ตอบแล้วก็แบบนักวิทย์ตอบนะลูกอ่ะ แบบที่สองลูก เต่ามาดูเต่ากันเต่าก็เริ่มจากไข่ลูกเริ่มจากไข่แล้วก็กลายเป็น
ผมรู้ผมรู้
ตัวอ่อนก็คือเต่าตัวจิ๋วๆลูกเห็นไหมเต่าตัวเล็กๆแล้วก็กลายเป็นเต่าตัวใหญ่เห็นไหมนี่คือรูปแบบของสัตว์ที่ออกไข่นะครับเขาเรียกว่าวงจรสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่
น่ารัก
นะครับออกลูกเป็นไข่ออกลูกเป็นไข่ก็จะมาเป็นตัวอ่อนแล้วก็กลายเป็นตัวเต็มวัยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะมี3ระยะนะลูกอ้าวต่อไปลูกนี่คือวัฏจักรสัตว์ของกบลูก
เหมือนครูใช่ไหม
จะมีด้วยกัน3ระยะเช่นเดียวกันนะลูกก็จะเป็น
เออคิดว่าลูกออสป่าที่ไหนได้ลูกออสกบ
ไข่เห็นไหมครับ ไข่ก็จะกลายเป็นลูกออสใช่ไหมลูกก็จะกลายเป็นลูกออสนะครับ ก็จะกลายเป็นลูกออสนะครับแล้วก็ต่อมาก็เริ่มมีขางอกมาแล้วก็กลายเป็นกบตัวเล็กๆแล้วก็กลายเป็นกบเห็นไหมลูกนี่ลูกออสก็คือลูกกบนี่เองนะครับ
เต็มวัยอีก
เด็กๆครับ เด็กๆครับ
อ่า
จริงๆแล้วนะลูก ลูกออสก็คือลูกกบ และลูกกบเนี่ยมันมีภาษาที่เราเรียนไปแล้วด้วยถ้าหนูจำวิชาลูกเสือได้
ออบ
ลูกกบ ในวิชาลูกเสือในภาษาของสัตว์ป่าเนี่ยลูกกบเราเรียกว่าเมาคลีลูก เมาคลีแปลว่าลูกกบนะ
เอาจริงเหรอครู
จำได้ไหม ลูกกบตัวหน่อยลูกกบตัวหน่อยมันร้องล่าเริงยินดีหางมันไม่มีขามันไม่มีกูร้องอะไรวะกู
แอ
ส่งเสียงกูร้องกองดังกูวอกวอกวอกกูวอกวอกวอกกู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 วอกวอกวอกกูวอกวอกวอกกูวอกกูวอกกูวอกอันนี้เป็นเพลงลูกเสือที่จริงๆแล้วมันมาจากเพลงเมาคีเนี่ยแหละเมาคลีไม่ใช่เมาคีล่าสัตว์นะเมาคลีเนี่ยมันแปลว่าลูกกบลูกนะโอเคนะ
เอาเหรอครู
ใช่เมาคลีเนี่ยมาจากลูกกบเลย
เมาคีล่าสัตว์
นะไม่ใช่เมาคีล่าสัตว์นะอ้าวไปต่อ
ตามว่า ครูจะไป
อ้าวต่อไปเป็นวงจรชีวิตของผีเสื้อวงจร
อันนี้
ชีวิตของผีเสื้อเนี่ยจะมีอยู่4ระดับคือ
ตอนแรกเป็นไข่เป็นหนอนเป็นดักแด้แล้วก็เป็นผีเสื้อ
เริ่มจากไข่ลูก เริ่มจากไข่แล้วก็เป็นหนอน แล้วก็เป็นดักแด้ลูกแล้วก็กลายเป็นผีเสื้อนะโอเคนะนี่อ่ะคราวนี้ลูกอันนี้ก็คือตัวอย่างเหมือนกันก็คือไก่เป็นไข่เป็น ออกมาจากไข่แล้วก็กลายเป็นลูกเจี๊ยบแล้วก็กลายเป็นไก่แล้วก็ออกไข่อีกรอบหนึ่งนะครับโอเคนะครับคราวนี้ครับ
ทำไมมันซับซ้อนจังเลยค่ะ
นกเนี่ยเป็นวัฏจักรแบบ3ระยะก็คือไข่เป็นตัวนกตัวเล็กๆแล้วก็กลายเป็นนกตัวใหญ่ใช่ไหมลูกอันนี้คือนกออกลูกเป็นไข่แต่หมูลูกหมูไม่ใช่หมูเนี่ยออกลูกเป็นตัวหมูจะมีอยู่กี่ระยะลูก
มีอยู่
2ระยะถูกต้องลูกก็คือเป็นหมู และก็คือหมูเนี่ยออกมาเป็นหมูตัวเล็กแล้วก็หมูตัวใหญ่เลยนะครับมีแค่2ระยะคือหมูท้องใช่ไหมก็ออกมาเป็นหมูตัวเล็กแล้วก็หมูตัวใหญ่แค่นั้นเองแล้วก็หมูท้องอีกรอบหนึ่งนะครับมีเป็นการปฏิสนธิภายในนะครับโอเค เด็กๆครับ สุดท้ายนี้นะครับ เรื่องของวิชาวิทยาศาสตร์นะครับสำหรับวันนี้ก็จะจบลงแล้วแต่สิ่งที่ครูอยากจะฝากนะครับก็คือครูมีการบ้านนะครับคือขอให้พวกเรานะครับไปศึกษาคลิปในวิชาวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับที่ครูกับครูแจ็คเนี่ยและครูปุ้ยเนี่ยได้ทำขึ้นมานะครับพวกเราช่วยกันทำขึ้นมานะครับและเดี๋ยวครูจะให้ครูแจ็คเนี่ยส่งแบบสอบถามไปสอบถามถึงความพึงพอใจในเรื่องของวิดีโอวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับอันดับที่2ครับคือหนูสามารถทบทวนเรื่องอะไรนะครับ
การบ้านใช่ไหมครับ มีการบ้านใช่ไหมครับ
เป็นการบ้านเป็นแบบสอบถามลูกซึ่งแบบสอบถามเดี๋ยวครูจะให้ครูแจ็คส่งไปเดี๋ยวครูถามครูแจ็คก่อนนะครับเป็นแบบสอบถามในวันวิทยาศาสตร์ซึ่งหนูจะทำได้เนี่ยหนูจะต้องไปดูคลิปก่อนคลิปวันวิทยาศาสตร์2คลิปนะครับที่ครูเคยส่งให้เมื่อครั้งที่แล้วนู้นหรือหนูจะดูในประกาศในไลน์ก็ได้นะครับ คราวนี้ครับทบทวนเรื่องอากาศของและก็เรื่องสิ่งมีชีวิตและก็เรื่องชีวิตสัตว์นะลูกและสัปดาห์หน้านะครับเราจะมาเรียนเรื่องวงจรชีวิตของมนุษย์กันนะครับ เด็กๆครับเดี๋ยว discard ก่อน
บ้านผมมีเสียงหวอด้วย
เด็กๆครับหยุดแชร์แล้วเด็กๆครับหนูเห็นรูปนี้ไหม
โนมา
หนูเห็นรูปนี้ไหม
ตอบโนมา เห็น
ในหนังสือเล่มนี้นะลูกหนังสือวิทยาศาสตร์ ชั้นป.3 เล่ม1เนี่ยหนูสามารถศึกษาเรียนรู้ได้เลยเพราะอะไรลูกเพราะในหนังสือเล่มเนี่ยครูเอาเนื้อหาทั้งหมดเนี่ยมาจากในหนังสือเล่มเนี่ยแหละลูกหนูสามารถเอามาศึกษาเรียนรู้ได้เลยนะครับและเดี๋ยวครั้งหน้านะครับครูขออนุญาตบอกก่อนว่าครั้งหน้า เราจะไม่เรียนออนไลน์วิทย์กันนะครับเดี๋ยวครูจัดวิดีโอแล้วครูก็จะให้พวกเรานะลูกครูจัดวิดีโอแล้วครูก็จะเอามาลงให้พวกเราตามเวลาให้พวกเราได้เรียนรู้เรื่องวิทยาศาสตร์กันนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับขอฝากไว้นะครับเดี๋ยวจะมีแบบสอบถามส่งไปนะครับขอให้พวกเราทุกคนได้ทำแบบสอบถามด้วยนะครับก็สำหรับวันนี้แมวอยู่นี่ หมาอยู่นี่ ลาไปก่อนบ๊ายบายเจอกันโอกาสหน้านะครับ
ครูอย่าลืมตอบคำถามหนูสิ
บ๊ายบายครับ
เฮ้ยลืมเฮ้ยเดี๋ยวตอบคำถามก่อนเดี๋ยวตอบคำถามก่อนคำถามคือ
ครับ
คือเกือบลืม
ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกัน
เด็กๆครับ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนกันไก่ก็มาจากไข่
ต้องเป็นไข่
ไข่ก็มาจากไก่นะครับ
ก็ต้องเป็นไก่
เด็กๆครับถ้าตอบแบบนี้จะไม่มีที่สิ้นสุด
เดี๋ยวก่อนตอบทีละคนสิ
ปิดไมค์ปิดไมค์
เขาไม่ได้ยินเสียงครูไข่ไง
หลายคนบอกว่าอุ้ยถ้าตอบแบบนี้ไม่มีที่สิ้นสุดแย่เลยแต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์อยู่นะลูก เขามีการไปสำรวจลูกว่าเอ้ยเนี่ยสรุปว่าไข่กับไก่เนี่ยอะไรเกิดก่อนกัน
ไก่ไง
สิ่งที่เขาค้นพบก็คือเขาบอกว่า
ไก่
เปลือกไข่เนี่ยมันเป็นเนื้อเยื่อที่มาจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น หมายความว่า
อ๋อมันชอบนะ
ถ้าในทางวิทยาศาสตร์จริงๆ ไก่จะเกิดก่อนไข่นะครับ เหตุผลว่าอะไร
บอกแล้ว
ครูคะหนูขอถามอีกได้ไหม
ไข่
ชแนลถามได้ถามมา
หนูขอถามอีกหน่อยได้ไหมคะ
เพราะไก่มันออกไข่
โอเคถามมา
ทำไมครูปุ้ยถึงต้องเอา เจ้าโครงกระดูกที่เป็นรูปปั้นมาวางไว้หน้าห้องโดยเวลาหนูเดินผ่านหนูตกใจตลอดเลยค่ะ
ไม่มี
เอาก็เอาไว้โชว์ลูกว่าเนี่ยองค์ประกอบของร่างกายมนุษย์เนี่ยมันมีประกอบด้วยโครงกระดูกส่วนแข็งเนี่ยเขาเรียกว่ากระดูกนะเดี๋ยวเราจะได้เรียน
ไป อยู่บนตู้เย็น ไปบ้านแม่ของ ตู้เย็น
น่ากลัว
อีกทีตอน
ไม่น่ารักเลยอะน่ากลัวมากเลย
ประมาณป.6 ไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วมนุษย์เราก็ประกอบด้วยแค่นั้นแหละลูกก็คือส่วนที่เป็นเนื้อเยื่อส่วนที่เป็นของเหลวแล้วก็ส่วนที่เป็นของแข็งคือกระดูกนั่นเอง
เวลาหนูเดินผ่านที่ต้องวิ่งหนีกันกระเจิงเขาคือปีแตก
นะครับ อ้าวใครมีข้อสงสัยสอบถามได้ตอนนี้เชิญ
ไม่มี
พี่ชินขอถามหน่อย
อ้าว ไม่มีแล้วเฉลยนะครับคือไก่เกิดก่อนไข่นะครับ ไม่ใช่กอเอ๋ยก็พูดง่ายๆคือก็ตามในนั้นแหละก็คือกอไก่มาก่อนขอไข่นั่นเองนะครับ
แล้ว
โอเค
ยัง
พักผ่อนได้ครับโอเค
บ๊ายบา
อ้าว บายบายลาไปก่อน
ย ค่ะสวัสดี
ทุกคนค่ะ
สวัสดีครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวคลิปวิดีโอจะลงย้อนหลังให้นะ
ไม่เป็นไร